เอาละครับผมก็สวัสดีเพื่อนทุกคนด้วยนะครับผมก็อย่างที่ทุกคนเห็นอยู่นะตอนนี้นะครับก็น่าจะเรียกว่าไม่หลุดโผไม่พลิกโผไปจากที่ เอ่อเราเห็นกันอยู่แล้วนะครับคือต้องบอกว่าซาก้าเนี้ยมันมีตัวให้เล่น ไม่เยอะ นะครับแล้วถามว่าผมรู้สึกแปลกใจไหมที่เป็นสองตัวนี้ออกมาไม่เป็นป่าเบไม่เป็นโกคูผมไม่ได้ค่อยไม่ต้องบอกไม่ได้รู้สึกแปลกใจแต่ถ้าเกิดมันกลับกันมันไปเป็นในส่วนของโกคูมาตัวเดียวป่าเบมาตัวเดียว อันนี้แหละผมจะแปลกใจนะครับผมแล้วก็ค่อนข้างที่จะโอเคผมใช้คำว่าโอเคมากๆกับสองตัวละครนี้เพราะว่าถ้าเราให้พูดตามตรงเลยคือสองตัวนี้มันเป็น เขาเรียกอะไรความไฮ ความตื่นเต้นของซาก้านั้นเลยนะครับบางคนอาจจะมองว่าเฮ้ยผมว่าทรังก์อะพี่ ทำไมไม่เป็นทรังก์ทำไมไม่เป็นทรังก์นะผมอยากจะบอกทุกคนว่าถ้าลองคิดกลับกันนะว่า ถ้าเอาทรังก์มาตู้ตู้แรกถามจริงเพื่อนๆมันจะมีคนเปิดไหมอันนี้เราต้องอย่าหลอกตัวเองนะอันนี้ผมต้องขออภัยว่าคนที่เป็นแฟนคลับของทรังก์ด้วยนะแต่เราต้องอย่า เขาเรียกว่าอะไรอย่าหลอกตัวเองเว้ยเพราะว่ามันเบโต้มันเรียกยอดขายได้จริงๆแล้วมันค่อนข้างที่จะดึงดูดคนเล่นมันได้เยอะมากๆนะครับคิดดูถ้าเกิดเอาเป็นทรังก์กับซามัสมันไม่มันยังไงยอดมันมันไม่ได้เยอะอะแต่ถ้าเบโต้มาซามัสเนี้ยผมรับรองในตู้ระเบิด โดยเฉพาะเบโต้แล้วผมคิดว่าเพื่อนๆไม่ต้องเสียใจนะ ทั้งมาแน่นอนครับผมว่าทั้งมาแน่นะครับผมว่าทั้งมาแน่แน่และก็จะเป็น part สองด้วยนะครับแต่ part แรกผมว่าลุงบันทำถูกแล้วล่ะเอา Vegito มานะครับอย่างที่บอกเลยทำไมถึงต้องเป็น Vegito เพราะว่ามันเรียกยอดขายได้ตัวมันเท่มันเก่งคือแล้วมันเป็นจุด ที่เรตติ้งสูงมากเลยในช่วงนั้นของ Vegito เนาะสำหรับผมผมถือว่าลุงบันทำถูกแล้ว นะครับแต่ก็ไม่ได้ไปลดค่าของทั้งนะเพราะซาก้าเนี่ยทั้งเป็นพระเอกจริงแต่ต้องบอกว่าเขาทำเกมถูกแล้วเอาต้องเอา Vegito มาดึง rate ก่อนแล้วเอาทั้งมาตาม part สองนะครับสำหรับผมถือว่าโอเคแล้วก็การ์ดสวยมากอันนี้ต้องบอกเลยว่าการ์ดสวยมากสวยมากๆเลยโดยเฉพาะ Vegito นะครับเพราะว่ามันมีร่างก่อนหน้านั้นเนาะอันนี้คือร่างที่มันรวมร่างกันแล้วนะครับแล้วก็ซามัสก็สวยนะครับผมเรามาดูข้อมูลกันดีกว่าว่า อ่า Vegito ตัวล่าสุดนะครับที่เพื่อนๆอาจจะงงกันว่าเฮ้ย Vegito มันออกเยอะแล้วนะครับพี่มันออกเยอะนะครับเราไปดูข้อมูลก่อนดีกว่าว่า จริงๆ Vegito เนี่ยมันออกมาในเกมโดคังเนี่ยตัวล่าสุดนะมันคือตัวอะไร นะครับผมเดี๋ยวพาไปดูนะ โอเคครับก็อันนี้เป็นข้อมูลนะครับ <laughs> ก็คือ Vegito เนี่ยมันออกมาปี สองพันยี่สิบ นะครับเพื่อนแล้วมันเพิ่งได้รับการ อี ซี เอ ผมไม่มั่นใจว่าตัวนี้ตัวล่าสุดไหมแต่น่าจะตัวล่าสุด นะครับแล้วก็ได้รับการ อี ซี เอ ไปเมื่อปี สองพันยี่สิบสาม นี้เองก็ต้องบอกว่ามันออกมา สาม ปีแล้วนะ เพื่อนๆ สาม ปีนะเว้ย เราไม่เห็น Vegito ที่เป็น saga นี้ แล้วก็เป็น เอ่อ Vegito Blue ไม่มั่นใจว่ามีมันจะมีตัวใหม่ ผมผมว่าไม่มีแล้ว คือตัวเนี้ยเป็นตัวภาค Saga Future Saga แล้วก็ออกมาเมื่อ สาม ปีที่แล้ว นี่ครับ มันถึงเวลาสมควรแล้วนะครับ ผมว่าลุงบันทำถูกแล้วครับ ถึงเวลาอันสมควรแล้วที่ตัวเนี้ยมันจะต้องรีกลับมานะครับ อันนี้ผมว่าลุงบันทำถูกแล้วก็ให้เพื่อนเห็นด้วยว่าเวลามันห่างกันค่อนข้างเยอะนะ สาม ปีเยอะมากๆเลยนะครับผมเนาะ แล้วก็มาดูในเรื่องของทั้งว่าทำไมบางคนอาจจะมองว่าทำไมไม่เป็นทั้งอ่ะอย่างเช่นตัวนี้ ถามว่าทั้งตัวเนี้ยมันควรจะกลับมาไหมจริงๆมันก็ควรนะครับ มันออกมาตั้งแต่ปี สองพันสิบเก้า แล้ว แต่อย่างที่ผมบอกว่ามันกลับมาอย่างแน่นอน เพื่อนๆไม่ต้องรู้สึก เอ่อ น้อยใจอะไรไป ผมใช้คำนี้เลย ไม่ต้องรู้สึกน้อยใจ ไม่ต้องรู้สึกซีเรียสอะไรเลย มันกลับมาแน่นอน ผมว่า part สอง ไม่ไงมันต้องมานะครับ แล้วก็ผมเดาต่อไปเลย ร่างที่มันจะมานะครับผม นั่นคือทางด้านร่างของดาบ เป็นทั้งถือดาบก็คือร่างนี้แหละ ที่ผมคิดว่า เอ่อ ลุงบันเอามาอย่างแน่นอนนะครับ ร่างนี้ค่อนข้างที่จะใช้คำว่าเท่สำหรับผมนะ ใช้คำว่าเท่เลย ผมว่าตัวนี้มาอาจจะเป็น แอล อาร์ Carnival ป่ะ สลับกัน Vegito อาจจะเป็นลงตู้ปกติ แล้วก็ทั้งตัวนี้ไปลงตู้ Carnival แล้วก็ตัวของโกคูแบล็กน่าจะเป็นตัว แอล อาร์ ตู้เหมือนกับ ปีที่แล้วที่เขาเล่นธีมสลับกันตัวดีกับตัวร้ายนะครับ ผมว่าน่าจะ step ประมาณนี้นะครับ เพราะว่าทั้งมันเด่น มันเด่นในช่วงตอนท้าย มันสมควรที่จะมาเป็นตู้เพื่อปิด phase Worldwide สวยงามนะครับผมเนาะก็สำหรับผมบอกเลยว่าโอเคมากๆ แล้วก็หวังว่าถ้าไม่ตายจะอลังการเหมือนกับการ์ดนะ การ์ดสวยมาก สวยมาก เมื่อกี้ว่าสวยผมว่าการ์ดแม่งสวยจริงๆนะ แล้วก็คาดหวังตอนนี้ผมคาดหวังท่าไม่ตายมากๆเลยสำหรับสองตัวละครนี้ก็คิดว่าปีนี้ก็เป็นอีกปีหนึ่งที่น่าจะถูกใจใครหลายๆคนโดยเฉพาะ อ่า เขาเรียกว่าอะไร ผู้เล่นที่ชอบภาค Future Saga ผมคิดว่าน่าจะถูกใจกันแบบยกใหญ่เลย <laughs> คำนี้เลยเนาะ เพราะว่าเป็นภาคที่ค่อนข้างมัน แล้วก็เปิดตัว Vegito ร่าง Blue นะครับผมเนาะ ก็ประมาณนี้แล้วกันมาแจ้งข่าวสารอัปเดตสั้นๆนะครับ สั้นหรือเปล่าวะน่าจะสั้นแหละนะครับ ของการมาของ Worldwide ปีนี้ สองพันยี่สิบสาม ก็ confirm แล้วนะครับ ว่าตู้ part แรกเป็น Vegito กับทางด้านของซามัสนะครับผม เพื่อนๆมีความรู้สึกอย่างไรบ้างนะครับสำหรับตัวละครสองตัวนี้นะครับ ว่ามันเหมาะสมไหมที่จะเป็นตู้แรกอะถูกแล้ว หรือว่ามันควรจะเป็นตู้หลังแล้วเอาทั้งอะมาเป็นตู้แรกเลยนะ ก็สามารถที่จะคอมเมนต์บอกกันได้นะครับผมเหมือนเดิมใครชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดติดตามเป็นกำลังใจกันด้วยแล้วกันนะครับผมสำหรับวันนี้สวัสดีครับผม